เชียงใหม่ตามไปกินวันนี้เราอยู่กันที่ร้านหมูกระทะในดวงใจ ร้านอยู่ในโครงการกาดทวีโชคชั้นสองฝั่งเดียวกับ Tops นะ บุฟเฟ่สองสามเก้าตามป้ายขึ้นไปเลยแล้วก็จะเจอร้านอยู่ตรงนี้แหละ ถึงแล้วก็ไม่รอช้ามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรน่ากินกันบ้าง แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหมูหมักสี่สูตรสูตรพิเศษของทางร้าน หมูหมักงา หมูหมักพริกไทยดำ หมูหมักหมาล่า แล้วก็หมูหมักนมสด หมูหมักชิ้นใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำแบบนี้เลย ส่วนน้ำจิ้มเข้มข้นมากแค่เห็นก็รู้แล้วว่าต้องอร่อย น้ำจิ้มหมูกระทะในดวงใจ น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็น้ำจิ้มสามรส ดูซะก่อนเข้มข้นมากๆเลย เขาไม่ได้มีแค่หมูหมักเท่านั้นนะ สามชั้นสันคอทะเลก็มีด้วย สองสามเก้า ราคาเดียวรวมน้ำ อิ่มไม่อั้น ไม่จำกัดเวลา คุ้มมากๆ ของทานเล่นก็มีด้วย ไก่ทอด เกี๊ยวทอด เฟรนช์ฟราย ปอเปี๊ยะ ของหวานก็มีด้วย เป็นไอศครีม วาฟเฟิล เฉาก๊วย วุ้นกะทิ ที่ร้านใช้เตากระทะแบบเชฟรอน ปิ้งย่างชาบูในเตาเดียว ที่ร้านแอร์เย็นฉ่ำ ไร้กลิ่นติดเสื้อ ไร้ควันโขมง แถมหัวไม่เหม็นด้วยนะ เพราะเขามีที่ดูดควัน หมูชิ้นใหญ่ๆ เต็มปากเต็มคำกันแบบนี้เลยทุกคน และยังไม่หมดแค่นั้นนะ ราคานี้มีชีสด้วย ยืดเยิ้มฉ่ำ น่ากินอร่อยสุดๆ กินกุ้งกับชีสบอกได้คำเดียวว่าคุ้มมาก ร้านหมูกระทะในดวงใจทั้งหมดนี้ที่เห็นราคาเดียว สองสามเก้า วันจันทร์ถึงศุกร์เปิด ห้าโมงเย็นถึง สี่ทุ่ม ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่เที่ยงวันยัน สี่ทุ่มกันไปเลย ร้านหมูกระทะในดวงใจตั้งอยู่ในโครงการกาดทวีโชคชั้นสองฝั่งเดียวกับ Tops นะ ถ้าเชียงใหม่ให้เชียงใหม่ตามไปกินนะ
ぐる回って意見落着頼りにしてる頼りにし。